สวัสดีครับทุกท่านฮะเดินทางกลับบ้านนะท่านผู้ชม นะ ก็ขี่รถไฟฟ้ากลับนะโอ้ หมาไล่ หมาไล่เต็มเลย เออเออเออรู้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  รู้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  หมาไล่เต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชม ก็ขี่รถไฟฟ้ากลับทางนี้นะทางคลองน้ำนะฮะ เพราะว่าเมื่อเช้าผมไปทาง เอ่อ ทางโน้นแล้วมันสูงเนินเกินนะทางมันเนิน มันขึ้นเนิน แล้วมันทำให้แบตหมดนะฮะ ผมก็เลยเปลี่ยนเส้นทาง มาเส้นทางคลองน้ำแต่ มันจะอ้อมไกลนะแต่ว่ามันไม่มีเนินเนาะ มันจะเป็นทางเรียบๆนะ เป็นทางเรียบๆไม่ได้ขึ้นเนินไม่ได้ลง อะไรเลยนะ มาลุ้นกันว่าจะขับไปถึงบ้านไหมแบตจะหมดหรือเปล่า นะฮะ ไปทุกท่านเดินทาง เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ซื้อแบตใหม่ซะ นะเดี๋ยวกัดฟันซื้อเลย เดือนนี้นะ เงินพอไม่พอไม่รู้อะซื้อก่อนอะมัน เดี๋ยวซื้อของแท้ไปเลย ซื้อแต่ของก๊อปมาหลายรอบแล้ว มันใช้ได้ไม่นานของก๊อปมันไม่ถึง ไม่ถึงสามเดือนก็ พัง ซื้อของแท้ไปเลยใช้ยาวๆสี่ห้าปี นะของแท้มันจะใช้ได้ประมาณ สามปีหรือว่าสี่ปีนี่แหละ สองสามปีอะของแท้ ของก๊อปก็สองสามเดือน นะ เดี๋ยวเดินทางกลับนะท่านผู้ชมด้วยรถไฟฟ้า ลุงพลังนะ ท่านผู้ชมของเต็มรถเลย มีของผู้ใหญ่ใจดีส่งมาด้วยนะฮะ ก็ เอากลับ นะ เดินทางกลับนะท่านผู้ชม จะถึงบ้านหรือเปล่า เพราะว่าของเต็มรถเนาะมันน่าจะหนัก รถหนักด้วยนะ ไปเดินทางกลับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แบตเรายังไม่กระพริบนะท่านผู้ชมยังนิ่งอยู่ แต่ว่าขึ้นเนินนี้น่าจะกระพริบนะ ถ้าไม่กระพริบนี่แสดงว่าเส้นทาง คลองน้ำเนี่ยประหยัดแบตกว่า ลองดูว่าจะกระพริบหรือเปล่า กระพริบไหม เฮ้ยไม่กระพริบเอ้ยได้อยู่ แสดงว่าเส้นทางนี้น่าจะประหยัดแบตกว่าเนาะ นะครับ อาจจะประหยัดแบตกว่าเยอะเลยนะ เอฟ ซี นี่ แบตเตอรี่ยัง ไม่กระพริบนะฮะท่านผู้ชม ถ้ากระพริบมานี่แสดงว่าใกล้หมดนะฮะ อันนี้ยังนิ่งอยู่ โอเค วิ่งได้แบบสบายๆนะท่านผู้ชม นะ เดินทางกลับบ้านนะเลิกงานนะท่านผู้ชม จะถึงบ้านหรือเปล่า แบตรถจะถึงบ้านหรือเปล่าเรือ มันหลุมเยอะนะทุกท่านค่อยๆไปนะฮะ วิ่งเร็วไม่ได้ วิ่งเร็วแล้วมันตกหลุม ใกล้จะถึงบ้านแล้วท่านผู้ชมแบตเรายังนิ่งอยู่แสดงว่า มาทางคลองน้ำเนี่ยมันประหยัดแบตกว่าเยอะ นะฮะประหยัดแบตกว่าเยอะเลย นะครับ ไปกลับได้สบายเนาะ นะไปกลับได้สบายถ้าวิ่งทางคลองน้ำ เพราะมันไม่มีเนิน นะฮะ เออเรารู้แล้วทีนี้เราจะไปทางนี้ ลองอยู่เบามาลง ลงเอ้ย ไป ไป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  อ้าวคนบ้าเห็ดยังไม่กลับมาอีกบ่ เออคนบ้าเห็ดสงสัยไป เอาฟืนนะมั้งนี่ ยังไม่มาจากการเอาฟืน อืมคนบ้าเห็ดยังไม่มาท่านผู้ชม น่าจะไปเอาฟืนอยู่ นี่ไปดูกองฟืน ที่ คนบ้าเห็ดหามา นี่ท่านผู้ชม นี่กองฟืนนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านเยอะเลย เพียบ นะ เต็มไปหมดเลยท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับผม ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยโพธินะครับผมสวัสดีครับ